รู้แค่นี้สอบเข้าม.1 ได้ข้อที่ 46 ในเรื่องของโจทย์ 2 สเต็ปแบบนี้ในเรื่องของทศนิยมทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหนะฮะเป็นข้อสอบที่ ผ่านเวลามากๆนะฮะเวลาเราคิดนะฮะคิดเลขในห้องเรียนให้ห้องสอบนะฮะ วิธีการคิดนะฮะเดี๋ยวเรามาหา A ก่อนหา B แล้วมาแทนค่าตามสูตรนี้เนาะA ของเรานะครับถ้าเป็นทศนิยมนะฮะอันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง3ตำแหน่งนะฮะอันนี้ทศนิยม3ตำแหน่งอันนี้ทศนิยม2ตำแหน่งรวมกันกี่ตำแหน่ง หาทศนิยมก่อนนะ1 2 3 4 5 6 6บวกกับ2เป็น8นะฮะ8มีทั้งหมด8ทศนิยมเนาะข้างล่างเท่าไหร่ฮะข้างล่าง4ทศนิยมอันนี้ก็อีก5ทศนิยมรวมเป็น9ทศนิยมโอเคงั้นข้างบนกับข้างล่างตัดกันไปเหลือข้างล่างทศนิยม1ตำแหน่งใช่ไหม แสดงว่าเลื่อนจุดปั๊บเติม0ข้างบน1ตัวโอเค เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มให้หมดครับ8เป็น88เป็น96แล้วเติม0 1ตัวครับนะเพราะว่าข้างล่างมีทศนิยมมากกว่าข้างบน1ตำแหน่งก็เติม0ข้างบนปั๊บนะแล้วก็หารด้วยอะไรฮะ2คูณกับ32โอเคตัดยังไงเอา2ตัดก็ได้2ตัดเหลือ4นะฮะเอาอะไรเนี่ยเอา4ไหมเอา4เอา8แล้วก็8 8 4 3 2 8 11เป็น88โอ้4ตัดพอดีครับ ดังนั้นมันก็จะได้อะไรครับ เหลือ เท่าไหร่อ่ะ ก็จะเหลือ11คูณกับ960นะเติมศูนย์ไปก่อนรอนะฮะ96คูณ11ได้เท่าไหร่ครับเอา1คูณได้96เอา1คูณได้96ก็เลยกลายเป็น6อันนี้บวกกันได้15ทด1เป็น10นะเป็น10560นะครับ 1,560นั่นเองนะครับ จบอันแรกนะหา A ได้แล้วต่อไปจะมาหา B บ้างนะฮะ B คือโอ้โหทศนิยมตำแหน่งที่ 2,555 ของตัวเลขนี้ หลักการเริ่มต้นหารยาวเลยครับ <laughs> เอา4ตั้งหารด้วย7นะฮะใส่จุดนะหารไม่ได้ใส่จุดเติม0นะฮะ4 7อะไร7 5 35ลบกันเหลือ5เติม0ไป7อะไร7 7 49ลบกันเหลือเศษ1เติม0ไป7 1เป็น7ลบกันเหลือเศษ3เติมอีก0นะฮะพยายามหาตัวที่ซ้ำให้ได้ตัวแรกเขาจะรู้เอง อันนี้ก็7อะไรฮะ7 4 28ลบกันเหลือเศษ2เติม0 7 3ไม่ได้7 7 2 7 2 14ลบกันเหลือเศษ6นะฮะ7อะไรอีกอ่ะ7 8 56 56เหลือเศษ4มันจะกลับมาที่เดิมนะฮะโอเคไหมฮะ หยุดแค่นี้ฮะมันจะเป็น5 7 1 4 2 8 0นะมัน40เหมือนกันเนาะจะไล่ไปอย่างเงี้ย งั้นสรุปนะฮะมันจะได้ทศนิยมอะไรครับ 0.571428 นะแล้วก็5 7 1 4 2 8 ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ วิธีการนะครับอันนี้ตัวนี้ตำแหน่งนี้จะกลายเป็นเศษ1นะครับ หารแล้วได้เศษ1นะฮะอันนี้หารได้เศษ2หารได้เศษ3หารได้เศษ4แล้วนี่หารได้เศษ5ตรงนี้สุดท้ายหารได้เศษ6นะเศษต้องไม่เกิน6อยู่แล้วนะฮะเพราะมันหาร7นะครับ อ่ะเริ่มต้นนี้ เราอยากรู้ทศนิยมตำแหน่งที่อะไรครับ 2,555 ใช่ไหมให้เรา มันมีทั้งหมดเศษทั้งหมด6ตัว6ช่องนะฮะหาร6ครับ6 4 24ลบกันเหลือเศษ1 6 2 12ลบกันเหลือเศษ3เติม5มา6 5 36 3 6 5 30ว้าวเศษ5ไปครับคราวนี้เศษ5เศษ5ตอบอะไรครับเศษ5ก็เลยตอบเลขอะไรครับเลข2แสดงว่า b คือเลข2นั่นเอง สุดท้ายก็มาแทนค่าครับ a บวก 3b ได้อะไร a คือ 15,060 มาบวกกับ3เท่าของ b คูณ3ได้6ใช่ไหมบวก6ก็เลยเป็น 10,566 นั่นเองโอเค